ถ้าคุณผู้ชมทุกคนกำลังดูคลิปนี้กันอยู่ และคุณกำลังตามหาของเล่นของสะสมที่กำลังดูอยู่ จะทำยังไงดี เราขอแนะนำร้านเคียวสกิทอย สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่แฟนเพจ Facebook เคียวสกิทอยเลยจ้า
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ และในคลิปนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวtoys วันนี้ครับเราจะมารีวิว DX Rising Hopper ProgriseKey Theme Song Ver นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมันเป็นกิมมิคที่มาพร้อมเพลงเปิดของซีรีส์นั้นนะครับ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยก็จะมาพร้อม ซี ดี ด้วยนะฮะ ใน ซี ดี ก็จะมีทั้งเพลงเต็ม และก็เพลงแบบ ที วี size นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเราก็มาดูที่ตัว ซี ดี กันก่อนเลยนะครับ แต่เราจะไปแบบไวๆเลยนะฮะ ตัวกล่องก็มีสีที่มันแบบนะฉูดฉาดปูดปี๊ดนะฮะ ก็นั่นแหละตามนี้ครับ เป็นสีประจำตัวของซีโร่วันนะครับ มันจะดูแป่นมากๆนะ เปิดกล่องออกมาครับคุณผู้ชมจะพบกับ Pocket Book หนึ่งอันนะครับ เริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ มันก็จะเป็นหน้าปกไปด้วยครับ แล้วก็เป็น Pocket Book ไปด้วยนะฮะ ด้านในก็จะมีนักร้องและนักดนตรีทั้งสองคนนะครับ นี่มิสเตอร์เจกับมิสเตอร์ทากะโนรินะครับ แต่งตัวสไตล์ชาวร็อกทั้งคู่เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเพลงบอกว่ามีเพลงอะไรบ้างอยู่ใน ซี ดี อันนี้ REALxEYEZ และ REALxEYEZ ที วี Size นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ ส่วน ซี ดี อันนี้ก็เป็นแผ่นแท้นะครับ แน่นอนดูสิมันวาววิบวับขนาดนี้ ไม่น่าใช่แผ่นตามคลองถมแน่นอนนะฮะ ก็สวยงามครับคุณผู้ชม อยากฟังเพลงไปซื้อกันนะครับ หรือจะดู YouTube ก็แล้วแต่ครับ ผมไม่ชี้ผงให้กระลอกอยู่แล้วนะ เราไปดูที่ตัว DX กันเลยครับ เราก็มาดูที่ตัว DX REALxEYEZ ProgriseKey กันเลยนะครับ ขอเรียกสั้นๆแบบนี้ละกันนะฮะ เพราะว่ามันดูเป็นเอกลักษณ์มากกว่าชื่อ Rising Hopper ProgriseKey Theme Song Ver อะไรยาวนะครับ เรียกสั้นๆก็พอนะฮะ มาลองกดเล่นเสียงกันดูนะครับ ก็มาแบบสั้นๆนะครับ กระชับดีนะฮะ มาดูตรงนี้ใกล้ๆนะครับ จะมีคำว่า REALxEYEZ J X Takanori Nishikawa จากจากญี่ปุ่นอ่ะมันจะไปจริงแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่นกับ DX Zero One แล้วก็ DX Shock Riser กันเลย เฮชิน
A jump to the sky turns to a rider kick.
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะฟังเพลงนะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่มตรง Progrise ค้างนะฮะ ถ้าไม่ตาย โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นกับ ดี เอ็กซ์ Shot Riser กันดูนะฮะ เฮชิ
A jump to the sky turns to a rider kick.
ความดีของ Shot Riser อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราจะเห็นส่วนด้านในของ Progrise เนี่ยชัดกว่า Zero One นะครับ Zero One คือไม่เห็นเลยนะฮะ เราจะเห็นแค่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ และที่มันแย่กว่าก็เห็นชัดๆอยู่แล้วครับว่าเราจะฟังเสียงไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ มันจะตีกันนะฮะ แต่เราจะฟังเสียงนี้รู้เรื่องแน่นอนครับ นี่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ ได้เห็นจังหวะไฟกับเพลงไปด้วยกันนะครับนะ มาใช้ท่าไม่ตายกันเลย แล้วก็เผื่อน้องๆบางคนสงสัยนะครับว่ามันต่างจาก Rising Hopper ปกติอย่างไรนะครับ เราลองกดเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็น่าจะชัดแล้วนะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะ โอเคนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ progrise Key อันนี้นะครับ ส่วนตัวผมเลยมันก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นความทรงจำดีๆ ในกิมมิคอันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ และในคลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ
Find a new kind, everything don't get sent up. Find a new life, everybody wonder what you do. Starting got your way, take your real life fast project. Representing you can never seen before. Find a new kind, everything don't get sent up.